เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเอ่อผมก็มีไอเทมใหม่นะครับ นั่นก็คือนี่เลย ชั้นว่างโมเดลนะครับอ่าเดี๋ยวจะเอามาวางไว้ในตู้นะครับ เพื่อไว้เรียงไอ้โมเดล WCF เนี่ยเป็นชั้นๆนะครับ จะได้มีพื้นที่ในการวางมากขึ้นแล้วก็สวยมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะไปดูทีหลังนะครับว่าเมื่อวางและเรียงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ชั้นวางที่ผมซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเออเป็นแบบ ห้า ชั้นนะครับเออห้า layer นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เผื่อใครจะซื้อตามอะไรประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มประกอบกันก่อนนี้นะครับ <coughs> ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับก็จะมีนี่ครับฐานวางโมเดลนะครับห้าอันเพราะมันเป็น ห้า ชั้นเนาะอ่าแล้วก็ไอตัวนี้ไอตัวเขาเรียกอะไรวะ ตัวแกนนะเออนั่นแหละครับ อันนี้ก็สองข้างนะเดี๋ยวเริ่มประกอบให้ดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะ อืม นี่นะครับ แกะเลย เออ เขาก็จะให้น็อตมาด้วยนะครับ นี่ น็อตตัวผู้กับน็อตตัวเมียนะครับ เออเขาจะให้มาคู่อย่างนี้เป็นสีใสนะครับ เราก็จะเริ่มเออจากการใส่ฐานไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ อืม นี่ใส่ไปอย่างนี้แล้วขันอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ อีกข้างหนึ่ง อ่า อีกข้างหนึ่งนะครับ อืม อืม พอขันแล้ว เอาน็อต เอาซากุไรขันให้มันแน่นนะครับ อืม โอเค ทีนี้ก็แน่นแล้ว ต่อไป จะเป็นไอ้แกนนี้นะครับ เสียบไปเลยให้ครบ อากาศร้อนมากครับ นี่ผมต้องปิดพัดลมนะ เพื่อเอ่อให้เสียงมันเข้าไมค์นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดพัดลมมาเสียงพัดลมมันจะเข้าไมค์ <laughs> ทีนี้คุณผู้ชมจะรำคาญกันเลย แต่ตอนนี้โคตรร้อนเลยครับคุณผู้ชม ร้อนมาก นี่ครับ ติดแกนไปอย่างนี้นะครับ โอเค อ่า ติดอย่างนี้เสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะมาใส่ไอ้ตัวนี้กันนะครับ เอาหยิบน็อตมาทำไมสองตัว น็อตตัวผู้มาทำไมสองตัว เกิดปัญหาเล็กน้อยครับ ไอ้น็อตตัวนี้เขาทำมาไม่ดีครับ โอ้โห โคตรร้อนเลยคุณผู้ชม นี่นะครับ เราก็เริ่มจากทำอย่างนี้ก่อน อืม แล้วก็ประกบไปครับ แล้วก็ให้มันเข้าร่องนี้ แล้วหมุน ทีนี้ก็จะติดแล้ว อ่า ต่อไปเลย อืม เดี๋ยวเอาน็อตมาฝั่งนี้ก่อน อืม ชั้นที่สองนะครับ อืม นี่ทำนี้ก่อน นี่ อ่า แล้วก็ประกบไป แล้วก็ดันน็อตเข้ารู แล้วก็หมุนนะครับ นี่ อ่า เสร็จแล้วชั้นต่อไป ดันเข้ารู อืม อืม เรียบร้อย อืม แล้วก็แล้วก็ทำเข้ารูอย่างนี้ แล้วก็หมุน โอเค ง่ายแล้ว นี่ครับ อืม อืม ดันเข้ารู หมุน เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ผมมีสี่อันนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันวางได้สองอันนะ มันเต็มแล้ว อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปลองเรียงเข้าตู้นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีนะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นไง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ไอ้พวกนี้โล่งๆก็เดี๋ยวรอมาเติมนะครับ เพราะว่ามันก็ยัง เอ่อ ไม่ครบชุดนะครับ อันนี้เรียงไว้เป็นชุด อันนี้จะครบชุดแล้วนะครับ นี่ ไอ้ชุดตอนสู้กับฟ็อกซี่นะครับ อันนี้ครบแล้ว ส่วนอันอื่นก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับ เก็บทีละตัวสองตัวครับ ถ้าเจอเป็นชุดราคาดีก็จะซื้อเป็นชุดเลยนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดโอนิกาชิมะนะครับ อืม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดโอนิกาชิมะก็จะนี่ครับ อยู่นี่ ข้างบนก็จะเป็นสเกลใหญ่นะครับ แล้วก็มีเอ่อ แอล โอ จี นะครับ สองตัวนี้ผมเอามาไว้คู่กับตรงฉากนี้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันตอนเดียวกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็สำหรับไอ้เจ้าชั้นวางโมเดลตัวเนี้ยครับ มันก็โอเคนะ พอใช้ได้นะครับ มันก็ มีข้อเสียนิดหน่อยคือตรงนี้มันไม่ค่อยแน่นนะครับเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยเห็นป่ะโอ้ยล้มเลยเนี่ย มันไม่ค่อยแน่นนะครับไอ้ตรงเนี้ย เวลาเราหยิบเราจับอะมันไม่ค่อยจะแน่นนะครับ ต้องกดเข้าไป กดไปก็ไม่แน่นอยู่ดีเนี่ย เนี่ยครับ ข้อเสียเลย แต่ว่ามันก็พอใช้ได้ครับกะสมกับราคาครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ จะมีแค่ตรงนี้แล้วก็เรื่องการประกอบนี่ก็ยากนิดหน่อยนะครับ ในการประกอบจะยากนิดหน่อยยากตอนใส่น็อตนะครับเออมันยากตรงนั้นนะเวลาประกอบครับไอในคลิปอ่ะเห็นสั้นๆนะเพราะว่าผมตัดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเก็บไปตรงนี้ก่อน ก็ในคลิปนะครับที่เห็นมันประกอบง่ายๆนะเพราะผมตัดให้มันสั้นลงนะครับเออมันจะได้กระชับเนาะที่จริงมันประกอบนานกว่านั้นนะครับมันมันจะมีซีลพลาสติกที่ซีลมากับพลาสติกเอแผ่นๆทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมทำคลิปตอน unbox หายไงมันก็เลยไม่มีรูปให้ดูนะครับซีลมันจะคล้ายๆกล่องใสใส่กล่อง WCF ครับที่คลิปที่แล้วที่ผมทำนะเออซีลมันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้มันจะแกะยากกว่าเยอะนะครับเสียดายที่ทำคลิปตอนแกะกล่องอ่ะเออแล้วก็ตอนแกะซีลอะไรอย่างเงี้ยครับมันหายไปมันเหลือแต่คลิปที่ผมอ่ะเออเตรียมประกอบแล้วไงเออมันก็ได้แค่นี้นะครับโอเคโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการที่ผมมาทำการรีวิวชั้นวางโมเดลนะครับเออสเกล WCF นะครับก็จะวางได้พอดีเลยนะครับของผมก็จะเป็นแบบห้าชั้นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปของผมนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ